โตโยต้าไฮลักซ์รุ่นปี สองพันยี่สิบหก กลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่ทันสมัยและแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม ด้วยดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและระบบเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำไฮลักซ์ยังคงรักษาความเป็นรถกระบะที่ทนทานไว้ได้อย่างเต็มเปี่ยม ในขณะเดียวกันก็ยกระดับความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่มากขึ้น ด้วยการออกแบบภายนอกที่ดูบึกบึน กระจังหน้าใหม่แบบมีมิติพร้อมไฟหน้าเลดทรงแคบที่ดูโฉบเฉี่ยวบ่งบอกถึงความพร้อมลุยในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือเส้นทางวิบากโตโยต้าไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก ก็พร้อมลุยได้ทุกเมื่อ สำหรับภายในห้องโดยสารมีการปรับโฉมครั้งใหญ่ด้วยการใช้วัสดุคุณภาพสูง เบาะนั่งให้ความสบายยิ่งขึ้นระบบ Infotainment มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัย Multifunction และระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติช่วยเพิ่มความสะดวกในการขับขี่ในทุกเส้นทาง ด้านหลังยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ที่สามารถบรรทุกของได้อย่างเต็มที่ เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งเชิงพาณิชย์และครอบครัว ด้านขุมพลังโตโยต้าไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดแปด ลิตรให้พละกำลังที่ดีกว่าเดิมพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ตอบสนองได้แม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพถนน ทำให้รถคันนี้พร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นทางโคลน หินหรือทรายนอกจากนี้ระบบช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีความนุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น ช่วยให้ผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจในทุกการเดินทาง ในส่วนของความปลอดภัย โตโยต้าไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก ได้ติดตั้งระบบความปลอดภัย โตโยต้า Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดครบครันด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคันเพื่อช่วยในการจอด ทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือทางไกลก็สามารถวางใจได้ หนึ่งในจุดเด่นของไฮลักซ์รุ่นใหม่นี้คือความสามารถในการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้น แม้จะเป็นรถกระบะที่ทรงพลังแต่ก็ถูกออกแบบมาให้มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่คุ้มค่า ซึ่งเหมาะกับผู้ใช้งานที่ต้องเดินทางบ่อยหรือใช้รถในการทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยรวมแล้ว โตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก เป็นรถกระบะที่สมบูรณ์แบบทั้งในด้านดีไซน์ความทนทานสมรรถนะและเทคโนโลยีตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้งานที่ต้องการรถเพื่อการทำงานและคนที่มองหารถสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะรุ่นใหม่ที่ครบเครื่อง โตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และหากคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเกียร์การาจรีวิวเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลกที่เราคัดสรรมาให้คุณทุกสัปดาห์